สปันตอนฝนหยุด สวยงามแค่ไหนมาดูค่ะ อันนี้คือฝนหยุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังปล่อยๆ นี่คือบรรยากาศนะคะ ชุมชนสปันค่ะ สวยงามหมอกยังลงอยู่เลย เห็นเป็นละอองหมอกสวยๆนะคะ ถนนก็จะขึ้นปึ๊ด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 สูงไปนู่น ทุกคน สูงเลยนะคะ ไปชมข้างบนกันไหม มีอะไร ตามมานะคะ นี่จุดสูง ฝนเนาะซาแล้วนะคะ ฝนซาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ภูเขา มีรถมาเป็นระยะนะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ เป็นเขาสูง รถเข้ารถออกเยอะ นู่น ตรงนู้นก็สวย สวยทุกมุมนะคะ สวยทุกมุม ชุมชนสปันนะคะ จังหวัดน่าน ชุมชนสปัน จังหวัดน่านค่ะ มีดอกไม้แล้วก็มีโฮมสเตย์นะคะ ตรงนู้นจะเป็นโฮมสเตย์ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สูงนะคะ เป็นเทือกเขาเป็นมุมสวยงาม สวยงามทุกมุม เทือกเขาสวย ธรรมชาติของสปันนะคะ ชุมชนสปันจังหวัดน่านนะคะ สวยงามมาก หยุดเวลาไว้ตรงนี้ หยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้เลย สวยงามจริงๆนะคะ สปันจังหวัดน่านค่ะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ถนนเป็นแบบนี้เลย ข้างถนนก็จะมีดอกไม้สวยๆ ฝนตกนะคะ บรรยากาศฝนตกในสปันค่ะ สปัน ชุมชนสปัน แบบนี้เลย สวยงาม น่าอยู่มาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดหัวใจกดกระดิ่งไว้เลย จะได้พาเที่ยวด้วยทำงานด้วยนะคะ หาธุรกิจนะคะ ทำงานด้วยเที่ยวด้วย แบบนี้เลยนะคะ เอ้ย มุมนี้ก็สวยนะคะ ดูสิ ก้อนเมฆนะคะ เป็นละอองอยู่เลยนี่ ทุกคน เป็นละอองของความเป็นธรรมชาติเนาะ สวยงามมากๆ นะคะ สะปันค่ะ ชุมชนสะปันนะคะ จังหวัดน่านค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดหัวใจกดกระดิ่ง กดเลิฟกดรัก ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย โชคดีมีสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ